ไปครับผม วันนี้ก็ไปทำงานกับพรานโบ๊ท2คนครับ หาจับเขียดจับอะไรเล่นตามทางไว้ครับผม มาดูวันนี้จะได้อะไรกินกันครับผม มาแล้วครับผมเพิ่งออกจากทรายมาเลยหน้าเปื้อนมาเลยฝนก็ลงเม็ดครับผมโอ้ยมากับพรานโบ๊ทหมานจริงครับ แมงเม่าเต็มเลยครับผม เพิ่งออกจากทรายมาเลยครับ คิดว่าจะไม่มีหัวไฟ คนเยอะเหมือนกันครับผม ไปลุ้นกัน ไหน ไปครับเจออีกแล้ว เจอแล้วครับผมอึ่งเลย อึ่งยางอึ่งยาง อึ่งยางครับผมอึ่งยาง ไปครับเดี๋ยวไป เตรียมตัวครับฝนก็ลงเม็ด ไปลุ้นกัน
ครับเดี๋ยวพี่เป้เขาจะมาจับกบโชว์นะครับ เป็นไงครับผม
ไม่เคยพลาดนะครับดูชุดพานนะครับผม
ชุดพานนอกเครื่องแบบ
นี่ครับ กบน้อย แต่ครับผมไหนดูกบแม่ไข่
นี่ครับ
อึ่งแม่ไข่ครับ
อึ่งแม่ไข่
โอ้ หมาตรงนี้ ไหนครับ
ได้กี่แต้มนะครับ
หมาอยู่ครับผม
โอ้
คิดว่าจะพลาดไม่พลาดครับผมไปลุ้น นี่ครับคนก็เยอะเหมือนกันครับฝนก็ลงเม็ด รถเต็มเลย คิดว่าจะไม่มีคนครับผม พอได้แต้มอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อ หลบฝนกันครับผม นี่ครับผมยังพอมีครับห่างอยู่ครับผมแต่ก็พอได้ครับผม ไป หากันต่อครับผ่านโบ๊ทเห็นอีกตัวแล้วครับผม ไหนครับโห เพิ่งออกมาจากทรายครับผม ตัวเปื้อนยังเลยอ่ะ น่ารักเชียว ให้พันโบ๊ทเช็คครับผมตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้อ่ะ อ้วนอย่างว่าตัวผู้อ่ะ ไม่พลาดจริงๆครับพานคนนี้หมาเนื้ออื่นอ่ะ ไปลุ้นกันต่อ ไปครับผม อีกหนึ่งแต้ม เดินยากเหลือเกินครับ ฝนตกทรายมันดูดแล้วครับผม เพิ่งออกจากทรายเลยตัวนี้ ไปลุ้นกันต่อ ออกมาแค่ครึ่งตัวเองครับผม มุบลงไปแล้ว มุบลงไปแล้วครับผม นี่ครับ แต้ม ไปลุ้นกันต่อ
แต่ละคน
นี่ครับผมดูครับประชากรคนครับคิดว่าจะไม่มีคนมาจับเอิง เต็มเลย โอ้โห มันก็ตลาดนัดเลยครับผม คน มาโน่นครับ เราตามคันนู้นไปครับผม คันนู้นได้เราก็ต้องได้ครับ <laughs> เต็มคันรถเลยครับ ไปลุ้นกัน วันนี้พวกพันพานเขาบอกใครหาอึ่งได้ถึงโลก็เก่งแล้วครับ หายากอีกคนเยอะเกินครับผม คนเต็มหมด เจอเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม งาม ไปลุยกันต่อ เอาให้พอได้กินครับ เจออีกหนึ่งแต้ม หมกหญ้าที่ดีครับผม นี่ครับ ในรูเลยครับผม ไปลุ้นกันต่อ นี่ครับ ลอยคอเล่นในน้ำครับผม โอ้ โลละตัวครับจับเอิง <laughs> น่ารักเชียว เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผม ยากจริงครับวันนี้ น้ำหนักจะขึ้น พี่เขาบอกโลเดียวคุ้มแล้วครับวันนี้ เอาแค่โลเดียวพอเรา ไปลุยกันต่อ หาครับผมขับรถจับ ได้กบแม่ใหญ่ตัวครับผม เกือบลงน้ำแล้ว ดีนะพานโบ๊ทตาดีเห็นครับผม ใสงามครับ ไปลุ้นกันต่อ นี่ครับผมผลงานรวมพานโบ๊ทครับ
กระโดดเข้าบ้านแล้ว
พอได้ต้มครับผม ไหนกบอ่ะ นี่ กบแม่เป้งมาครับ
กระโดดแบบน่าเกลียด
กบ3แต้มครับผม เราได้ต้มอยู่ครับ
บวมยังอ่ะเจ๊
มันไข่ไง
ทำไมเป็นเงี้ย อึ้งอะไรเนี่ย
พองเต็มเลยพองเต็ม
ฮะ แล้วทำไมขาเป็นเงี้ย
พอง
เจ้าอึ้งอะไรมาเนี่ย
งานพันโบ๊ทครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไม่พลาดครับนี่
ทำไมพอง
ง่ายเยอะ ใส่งามครับผมไปครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม
เสียวะเนี่ย
ติดตามคลิปหน้าครับ